แม้ฟุตบอลจะเป็นกีฬาที่มีศาสตร์การเล่นแตกรายละเอียดยิบย่อยได้มากมายขนาดไหน แต่มันก็คงปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่า หัวใจสำคัญของมันหรือจะเรียกว่าเป็นปรารถนาสูงสุดของนักกีฬาชนิดนี้ นั่นก็คือการทำประตูสำหรับฤดูกาลที่ผ่านมาหรือ 2021-22 ถือเป็นซีซั่นที่มีการถล่มประตูกันมากมาย ในบรรดาลีกหลักๆของยุโรปที่เรียกกันว่า top five ลีกยุโรปอันประกอบไปด้วยพรีเมียร์ลีก ลาลิก้า บุนเดสลีกา เกาโชเซเรียอาและลีกเอิง กับอีก 2 ลีกนอกจาก top five คือเอเรดิวิซีลีกดัตช์ฮอลแลนด์กับพรีเมล่าลีกาโปรตุเกสซึ่งแต่ละลีกก็มีเสน่ห์เฉพาะของตัวเอง และต่างก็มีดาราลูกหนังตัวหลักๆเป็นที่เชิดหน้าชูตา แต่ก่อนจะไปเริ่มดูดาวซัลโวลีกต่างๆ คลิปนี้เรามีหนึ่งในการยกระดับความมันและสมจริงมาฝากเพื่อนๆครับ กับการอัปเดต Next Field ครั้งที่ 8 จากเกมฟุตบอล FIFA Online 4 โดยที่เริ่มต้นจุดใหญ่คือการเพิ่มผู้เล่นในคลาส 22 Team of the Season ซึ่งก็หมายถึงแข้งที่ทำผลงานได้อย่างไฉไลสุดๆในซีซั่นที่ผ่านมา โดยทางเกม FIFA Online 4 ได้เพิ่มมาทั้งหมด 7 ลีกชั้นนำของยุโรปและจะมีผู้เล่นลีกละ 23 คน ส่วนในจุดใหญ่ที่ 2 ถือเป็นการอัปเดตสำคัญกับ play การเล่น เพราะมีการปรับรายละเอียดการเล่นมากถึง 8 จุดด้วยกัน ทั้งการเพิ่มความหลากหลายของการเปิดบอล เพิ่มรูปแบบการส่งบอลแบบกระดอน พัฒนาการส่งบอลทะลุช่องที่แม่นยำมากขึ้น พัฒนาการล้มลงที่ง่ายเกินไประหว่างการปะทะ พัฒนาระบบความเร็วในการสัมผัสบอลจังหวะแรก กองหลังมารับบอลในกรอบเขตโทษได้ในจังหวะตั้งเตะจากประตู และปรับสมดุลความอึดใหม่ โดยใน detail ของแต่ละการเปลี่ยนแปลงเพื่อนๆสามารถเข้าไปรับชมตัวเต็มกันได้ในคลิปใต้คอมเมนต์นี้เลยครับ ถัดมาคือการปรับโฉมการเปิดการ์ดใหม่ให้ดูเวอร์วังอลังการสุดๆไปเลยกับ visual upgrade ของแบบนี้ดูแค่ภาพตัวอย่างคงไม่ได้ feel ลองไปสอยการ์ด 22 Team of the Season แล้วไปเปิดกันดูครับ ถัดมาอีกจุดใหญ่น่าสนใจคือการเพิ่มสนามฟุตบอลมากกว่า 14 สนาม อย่างที่บอกครับว่านี่คือการอัปเดตในแบบที่เรียกได้ว่า เป็นการยกระดับความมันและสมจริงให้มากขึ้นไปอีกของเกมฟุตบอล FIFA Online 4 ฉะนั้นเพื่อนๆที่อยากจะสัมผัสประสบการณ์เหล่านี้ ก็สามารถดาวน์โหลดแล้วไปเจอกันได้เลยที่เกม FIFA Online 4 ทีนี้กลับสู่ประเด็นดาวยิงสูงสุดจาก 7 ลีก เริ่มที่เอเรดิวิซีลีกดัตช์ฮอลแลนด์ ดินแดนที่แม้จะอยู่นอกการรับรู้ของคอบอลชาวไทยมากหน่อย แต่เป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์ฟุตบอลอันน่าติดตาม เพราะเอาแค่ว่านี่คือชาติต้นกำเนิด total football ซึ่งถูกต่อยอดประยุกต์มาสู่แนวทางฟุตบอลหลักๆ อีกหนึ่งแนวทางของฟุตบอลในยุคปัจจุบันนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วสำหรับฤดูกาลที่ผ่านมาดาวซัลโวของลีกดัตช์ตกเป็นของเซบาสเตียนอัลแลดาวเตะฝรั่งเศสที่เลือกเล่นให้กับทีมชาติไอวอรี่โคสต์ซึ่งตะบันไปทั้งหมด 21 ประตูช่วยให้อาแจกครองแชมป์ลีกดัตช์สมัยที่ 36 และเป็นครั้งแรกของอัลแลที่ได้รางวัลดังกล่าว ซึ่งก็ทำให้เจ้าตัวกลายเป็นนักเตะไอวอรี่โคสต์คนที่ 2 ในประวัติศาสตร์ที่คว้ารางวัลนี้มาครองนับจาก 9 ปีก่อนที่วิลฟริดโบนี่เคยได้รับมาเมื่อครั้งอยู่กับวิเทสอาเนมสำหรับเซบาสเตียนอัลแลผลงานซีซั่นก่อนของเขาไม่ได้ร้อนแรงแค่ในลีกเพราะในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเขาก็ทำได้มากถึง 11 ประตูจาก 8 เกม ส่งให้ชื่ออยู่ในลำดับต้นๆของชาร์ตดาวซัลโวบอลรายการยุโรปด้วย ส่วนปัจจุบันเจ้าตัวถูกโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ดึงตัวไปร่วมทัพด้วยค่าตัวกว่า 34.5 ล้านยูโร เรียกว่าหลังล้มลุกคลุกคลานอยู่ในอังกฤษอยู่ 2 ปีกับเวสต์แฮม อันแลก็พบที่ทางที่เหมาะสมกับตนเองเจอเสียที ด้านพรีเมล่าลีกาโปรตุเกสรางวัลดาวซัลโวสูงสุดของซีซั่นที่ผ่านมา ตกเป็นของดาวยิงที่เนื้อหอมมากที่สุดในตลาดรอบนี้ และมีข่าวเชื่อมโยงกับปีศาจแดงอยู่นาน 2 นาน ก่อนที่สุดท้ายจะเป็นลิเวอร์พูลที่ชิงตัวไปร่วมทัพด้วยค่าตัวมหาศาลในวงเงินร่วมราว 100 ล้านยูโร ดาร์วิน นูนเยสเล่นกับเบนฟิก้า 2 ซีซั่น ซึ่งฤดูกาลก่อนเขาระเบิดผลงาน พาทีมไปไกลถึงรอบควอเตอร์ไฟนอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกส่วนในลีกแม้เบนฟิก้าจะจบแค่อันดับ 3 แต่นูนเยสก็ร้อนแรงสวนกระแสทีม ด้วยการคว้ารางวัลดาวซัลโวสูงสุดของลีกที่จำนวน 26 ประตู จากจำนวนการลงเล่นทั้งหมด 28 เกมลีกสำหรับโปรตุเกสรางวัลดาวยิงสูงสุดแต่ละฤดูกาลถูกเรียกว่าโบยาเดอปาตาซึ่งการได้รับมันมาครองของนูนเยสครั้งนี้ส่งให้เขากลายเป็นดาวเตะอุรุกวัยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ทำได้ ถือเป็นความภาคภูมิใจของวงการฟุตบอลอุรุกวัยที่ได้เจอเพชรเม็ดงามในตำแหน่งกองหน้า ขึ้นมาทดแทนช่วงเวลาที่เอดิสันคาวานี่และหลุยส์โซเลสกำลังโรยลาพอดิบพอดี ด้านลีกเอิงฝรั่งเศสลีกลูกหนังที่ถูกด้อยค่าจากสายตาแฟนบอลแถมยังถูกมองว่าเป็น farmer league ที่เป็นคำเปรียบเปยว่านี่คือลีกฟุตบอลที่ทำตัวเป็นกระดูกสันหลังคอยส่งออกผู้เล่นเก่งๆไปป้อนให้กับลีกอื่นอยู่เสมอ โดยทีมยักษ์ใหญ่อย่างเปแอสเชที่มีเงินถุงเงินถังอุดมไปด้วยซูเปอร์สตาร์ของวงการนำโดยคิเลียนเอ็มบัปเป้ลิโอเนลเมสซี่และเนย์มาร์ที่มักจะเป็นทีมเดียวซึ่งผูกขาดแชมป์ภายในประเทศมานานปี ซึ่งในตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุดลีกเอิงซีซั่นที่ผ่านมา เลยไม่แปลกที่จะกลายเป็นชื่อของคิเลียนเอ็มบัปเป้ดาวยิงฝรั่งเศสของเปแอสเชที่คว้ามันไปครองด้วยผลงาน 28 ประตู ซึ่งถือเป็นการคว้ารางวัลรองเท้าทองคำลีกเอิงมาครองเป็นสมัยที่ 4 ติดต่อกันของเจ้าตัว หลังก่อนหน้านี้ 3 ฤดูกาลตั้งแต่ปี 2018 คิเลียนเอ็มบัปเป้ก็คว้ามันมาครองได้ทั้งหมด พูดง่ายๆก็คือหลังจากเปแอสเชซื้อขาดเข้ามาจากโมนาโก เขาก็ทำประตูตอบแทนอย่างสาสมเลยทีเดียว จนเป็นดาวซัลโวสูงสุดของลีกเอิงมาโดยตลอด และถือเป็นข่าวดีมากๆสำหรับเปแอสเชที่สามารถรั้งตัวเขาไว้กับทีมต่อได้ เพื่อภารกิจล่าแชมป์ยุโรปที่ถวิลหามาเนิ่นนานแต่ยังไม่สำเร็จสักที ข้ามไปดูฝั่งของเกาโชเซเรียอิตาลีลีกลูกหนังที่เคยมีอดีตอันเลืองรองในยุค 90 เคยเป็นแหล่งซ่องสุมดารานักฟุตบอลฝีเท้าฉกาจในยุคนั้นที่เรียกได้ว่านักเตะเก่งๆจากที่ไหนก็ล้วนยังไม่เก่งมากพอถ้าไม่เคยไปพิสูจน์ฝีเท้าตัวเองในดินแดนเกาโชยุคทองทว่ากับปัจจุบันจากการผ่านเรื่องราวอะไรมามากมายทั้งดีและร้ายปัจจุบันเกาโชอิตาลียังคงเป็นลีกที่ถือว่าแข็งแกร่งและเหล่าบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ทั้งหลายก็เริ่มจะมีการดีดตัวกลับมาเห็นได้จากการที่แชมป์ลีก 2 ปีล่าสุดคือการที่อินเตอร์มิลานสามารถกลับมาคว้าสคูเดโตได้ในรอบ 11 ปีเมื่อซีซั่น 2020-21 และเอซีมิลานกลับมาครองสคูเดโตได้ครั้งแรกในรอบ 11 ปีเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานี้เองสำหรับฤดูกาลก่อนนั้นตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุดของลีกอิตาลีตกเป็นของดาวยิงอิตาเลียนวัยเก่านามว่าชิโล อิมโมบิเล่จากสังกัดลาซิโอสโมสรจากกรุงโรมที่จบอันดับ 5 ในตารางคะแนนโดยรางวัลดาวซัลโวสูงสุดลีกอิตาลีมีชื่อเรียกเฉพาะว่ารางวัลเปาโล ลอสซี่อวอร์ดตามชื่อของตำนานดาวยิงทีมชาติอิตาลีเปาโล ลอสซี่ผู้ล่วงลับซึ่งเคยพาทีมชาติอิตาลีครองแชมป์ฟุตบอลโลกเมื่อปี 1982 และเสียชีวิตไปเมื่อปี 2020 สำหรับชิโร่ อิมโมบิเล่บนวัย 32 ปี นี่ถือเป็นการครองรางวัลดาวซัลโวลีกอิตาลีเป็นฤดูกาลที่ 4 หลังจากเคยคว้ามาครองได้แล้วเมื่อปี 2014 2018 และ 2020 ซึ่งนั่นก็เลยทำให้ชื่อของชิโร่ อิมโมบิเล่กลายเป็นผู้เล่นอันดับ 2 ที่คว้ารางวัลดาวซัลโวในแต่ละซีซั่นมาครองมากสุดในหน้าประวัติศาสตร์ เป็นรองอันดับหนึ่งที่ทำได้ 5 ครั้งนั่นก็คือกุนน่านอร์ดาว ดาวเตะทีมชาติสวีเดนที่เล่นให้กับเอซีมิลานในยุค 50 สำหรับอิมโมบิเล่ในปัจจุบันเขายังครองตำแหน่งดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของลาซิโออีกตำแหน่ง และน่าสนใจว่าในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนี้ เขาจะสามารถทำประตูเพื่อก้าวไปทาบสถิติสูงสุด รางวัลดาวซัลโวเกาโชของกุนน่านอร์ดาวได้หรือไม่ ต่อที่บุนเดสลีกาเยอรมันลีกลูกหนังเมืองเบียร์ที่ถูกมองว่าเป็นลีกผูกขาดไม่แพ้กันในสายตาแฟนบอลทั่วไป ทั้งที่ความจริงนั้นหากใครติดตามดูลีกเยอรมันจริงๆจะพบว่านี่คือลีกลูกหนังที่มีระบบการเล่นอันแข็งแกร่ง มีระเบียบวินัยในโครงสร้างลีกที่เข้มแข็ง แม้บทสรุปจะจบลงแบบที่บาเยิร์นมิวนิกมักไม่พลาดแชมป์ก็ตาม ซึ่งซีซั่นที่ผ่านมาทีมแชมป์ก็คือเสือใต้จากบาวาเรีย โดยมีดาวซัลโวสูงสุดของลีกคือโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ดาวยิงโปแลนด์ของพวกเขาเองที่หวดไปมากถึง 35 ประตู จากการลงเล่นในเกมลีกทั้งหมด 34 เกม ถือเป็นการครองตำแหน่งดาวยิงประจำฤดูกาลเป็นครั้งที่ 7 และเป็นสมัยที่ 5 ติดต่อกันนับตั้งแต่ปี 2018 แถมยังถือเป็นดาวซัลโวบุนเดสลีกาสมัยที่ 7 จาก 9 ฤดูกาลหลัง นั่นทำให้ชื่อของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ก้าวขึ้นไปทาบชั้นตำนานดาวยิงเยอรมันนามว่าแกรดมุลเลอร์ที่เคยทำไว้ 7 สมัยเท่ากัน ถือเป็นสถิติสูงสุดณปัจจุบัน แต่จากทิศทางสิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องสถานการณ์ของเลวันดอฟสกี้ในปัจจุบันกับทีมเสือใต้ ที่เชื่อว่าคงต้องแยกย้ายกัน นั่นทำให้เลวันดอฟสกี้จะหยุดสถิติดังกล่าวเอาไว้ เทียบเท่ากับแกรดมุลเลอร์ไม่แซงไปไหนค่อนข้างแน่ ยกเว้นแต่เขาจะพลิกการตัดสินใจอยู่กับเสือใต้ต่อไปเท่านั้นเอง แต่มันก็ดูจะเป็นเรื่องยากครับ ต่อกันที่ลาลิกาสเปนลีกแดนกระทิง ซึ่งจบลงด้วยเรอัลมาดริดกลับมาคว้าแชมป์ได้อีกครั้ง หลังเสียให้แอตเลติโกมาดริดไปเมื่อครั้งก่อน โดยฤดูกาลที่ผ่านมาราชันชุดขาวภายใต้การทำทีมของคาร์โลอันเชลอตติ ถือว่าแข็งแกร่งแบบสุดๆ ผสมผสานทีมด้วยความสดของคนหนุ่ม กับความเก๋าของผู้เฒ่าลูกหนังในทีม จนกลายเป็นส่วนผสมที่กลมกล่อมลงตัว และคนที่โดดเด่นมากที่สุด ถือว่าแบกทีมไว้แบบน่าชื่นชม นั่นคือคาร์ดบอลจากชายที่ชื่อว่าคาริมเบนเซม่าดาวยิงฝรั่งเศสที่รับบทบาทได้ทั้งดาวเด่นและตัวส่งเสริมน้องๆ ดังจะเห็นว่าเขาสามารถผลักดันให้การเล่นของวินิซิอุสจูเนียร์โดดเด่นขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญอีกคนของทีมได้ และตัวเบนเซม่าเองก็ทำหน้าที่ตัวเก่าได้อย่างสุดยอด จนนำมาซึ่งผลงานคว้าดาวซัลโวสูงสุดของลาลิก้าฤดูกาลที่ผ่านมาไปครองที่จำนวน 27 ประตู และมีผลงานรวมทุกรายการอยู่ที่ 44 ประตูจาก 46 เกม ซึ่งไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่านี่จะเป็นการคว้าดาวยิงสูงสุดของลีกมาครองเป็นครั้งแรกของเบนเซม่าแต่ก็เข้าใจได้ว่าเขาต้องรับบทบาทเป็นพระรองมาตลอดหลายปีที่ยังอยู่ใต้ร่มเงาของคริสเตียโน่ โรนัลโด โดยรางวัลดาวซัลโวสูงสุดของสเปนมีชื่อเรียกเฉพาะคือปิชิชิอวอร์ดตั้งตามชื่อของราฟาเอล โมเรโนอดีตดาวยิงในตำนานของสเปนและของแอตเลติกบิลเบาช่วงยุค 1910 ที่มีฉายาเรียกขานกันว่าปิชิชีโดยรางวัลปิชิชีนี้นักเตะที่ครองสถิติได้รับมากที่สุดคือชื่อของลิโอเนลเมสซี่ที่ได้มาทั้งหมด 8 สมัย ส่วนเบนเซม่าก็อย่างที่บอกว่านี่คือครั้งแรก แต่ก็เป็นครั้งแรกที่สุดแสนจะสำคัญ เพราะมันอาจกลายเป็นบันไดพาเขาก้าวไปสู่รางวัลบัลลงดอร์สมัยแรกในช่วงปลายปีนี้ด้วยนั่นเอง ปิดท้ายที่ลีกมหาชนอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ แต่ตำแหน่งดาวยิงสูงสุดตกเป็นของซอนฮึงมินจากท็อตแนมฮอสเปอร์ที่คว้าไปครองร่วมกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นักเตะจากลิเวอร์พูลทีมรองแชมป์ที่จำนวน 23 ประตูเท่ากันสำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นี่ถือเป็นครั้งที่ 3 ของเขา ในการจบที่ดาวซัลโวสูงสุดของลีก แต่จากจำนวน 3 ครั้งนั้น ก็เรียกว่าน่าเสียดายที่เป็นการครองร่วมไปซะ2ครั้ง โดยมีแค่ครั้งเดียวในปี 2018 ที่เขาได้ไปครองแบบเดี่ยวๆ แต่ถึงยังไงชื่อของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็ก้าวไปอยู่ในอันดับ 2 ของชาตินักเตะที่เคยครองตำแหน่งดาวยิงสูงสุดมากสุดที่ 3 สมัย เป็นรองแค่เธียร์รี่ อองรีอดีตดาวยิงอาร์เซนอลที่คว้าไปครองมากสุดที่จำนวน 4 สมัย ซึ่งชื่อของซาลาห์ยังถือเป็นอียิปต์คนแรกและคนเดียวจนถึงวันนี้ที่ได้รางวัลมาครอง แถมซีซั่นหน้ายังมีโอกาสทาบสถิติสูงสุดของอองลีอีกด้วย ส่วนซอนฮึงมินก็แน่นอนว่านี่คือประวัติศาสตร์หน้าสำคัญของนักเตะจากเอเชีย ที่กลายเป็นคนแรกที่คว้ารางวัลนี้มาครองได้สำเร็จ ถือเป็นความยิ่งใหญ่ที่น่าภูมิใจ และเชื่อว่าความสำเร็จของซอนฮึงมินน่าจะต่อยอดเส้นทางให้เด็กรุ่นหลังจากเอเชียได้รับการยอมรับถูกพิจารณาจากชาติตะวันตกมากขึ้นไปอีก และด้วยผลงานของเหล่าดาวยิงจาก 7 ลีกแถวหน้าของวงการฟุตบอลยุโรปเหล่านี้เอง เป็นที่มาของการรวบรวมผู้เล่นเข้ามาไว้ในคัด Team of the Season 2022 โดยเกมฟุตบอล FIFA Online 4 มีการรวบรวมเอานักเตะผลงานสุดปังตลอดฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งก็มีทั้งเซบาสเตียนอัลแล ดาร์วินนูนเยส คิเลียนเอ็มบัปเป้ ชิโรอิมโมบิเล่ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ คาริมเบนเซม่า ซอนฮึงมิน และโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็ถูกเพิ่มเข้ามาเช่นกัน และนอกจากนี้แค่ที่น่าสนใจก็จะมีเควินเดอบรอย เออร์ลิงเบลาฮาแลนด์ เลาตาโรมาร์ติเนส และแอนโทนี ย้ำอีกครั้งว่านี่คือการอัปเดตแบบยกระดับจริงๆของทาง FIFA Online 4 ทั้งเรื่องของ gameplay เพิ่มจำนวนสนามและ visual upgrade ตอนเปิดการ์ดผู้เล่น ซึ่งเมื่อรู้กันแบบนี้แล้วก็อย่ามัวรอช้าครับ รีบดาวน์โหลดแล้วเข้าไปเจอกันได้เลยที่เกม FIFA Online 4